สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับมาดูรั้วซิ่งกันนะครับ โอ้โหใหญ่มากนะครับ โอ้ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมแชร์แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมแชร์ในเพจก่อนนะครับ อ่านะครับ จะได้เห็นคอมเมนต์ด้วยนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมนะครับอ่ะเข้ามาแล้วนะครับ ก็ ใครเข้ามาแล้วนะครับก็กดทักทายนะครับเดี๋ยวผมดูคอมเมนต์จากอีกเครื่องหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาถอด BOQ รั้วกันนะครับว่าการทำรั้วสำเร็จเนี่ยนะครับการทำรั้วสำเร็จเนี่ย ต้นทุน มันเท่าไหร่นะครับ มันเร็วกว่าหรือมันช้ากว่านะครับสวัสดีครับคุณลุงโลดนะครับเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วทักทายก่อนเนาะผมจะได้รู้ว่าใครอยู่ในไลฟ์บ้างนะครับ วันนี้นะครับวันนี้มาไลฟ์แชร์ความรู้ว่าการทำรั้วสำเร็จรูปแบบ เทคอนกรีตนะครับเป็นรั้วคสลนะครับคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ กับรั้วธรรมดา ที่ปกติเราทำกันอยู่แล้วก็คือรั้วก่ออิฐ ปกติแล้วเราก็ทำกันอยู่แล้วนะครับแบบนั้น อ่ะอยากรู้ว่าต้นทุนเนี่ย เผื่อนะครับเผื่อว่าใครอยากจะเอาวิธีการของผมนะครับ ไปใช้ในโครงการของตัวเองนะครับ คือแบบนะครับของ แบบของรั้วสำเร็จรูปเนี่ยไม่มีขายนะครับไม่มีอ่าไม่มีไม่มีขายทั่วไปนะ ไม่มีให้เช่านะฮะอ่าเราก็ต้อง เราสิ่งที่เราจะต้อง ถ้าถ้าเราจะใช้รั้วแบบนี้นะครับก็คือต้องสั่งผลิตแบบอย่างเดียวนะครับ ต้นทุนนะครับสำคัญมันอยู่ที่ตอนเราผลิตแบบนะครับถ้าเราผลิตแบบออกมาแล้ว ฝากปิดประตูให้นิดนึงนะครับเสียงดังมากเลย ปิดประตูปิดม่านให้นิดนึงนะครับ ถ้าเราผลิตแบบออกมาแล้วเนี่ยที่เหลือต้นทุนมันจะการทำงานจะเร็วมากนะครับ ต้นทุนวัสดุเนี่ย ต่างกันนะครับต่างกันนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะพาคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับอ่าขอบคุณคุณอำนาจครับบอกเสียงชัดเจนโอเคนะครับ พอดีใช้โปรแกรม Prism Live นะครับ ก็ทดลองใช้โปรแกรมนี้เพื่ออรรถรสในการไลฟ์นะครับ เพื่อให้ขีดเขียนได้ เพื่อให้โชว์รูปได้นะครับ ก็เพิ่มอรรถรสในการไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ไลฟ์กล้องหน้าด้วยนะครับ อันนี้ก็ มาแชร์มาคุยกันนะครับ รอพรรคพวกสมาชิกของเราเข้ามานะครับ เราจะได้คำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ รั้วสำเร็จรูปหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แบบตัวนี้นะครับ แบบแบบนี้นะครับ อันนี้คือรั้วสำเร็จรูปนะครับ อันนี้นะครับ ที่ผมใช้เทอยู่นะครับ หน้าตานะครับของเทแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรั้วสำเร็จรูปนะครับ หน้าตาที่เทออกมาแล้วจะประมาณนี้ ก่อนจะ อ่าก่อนจะ ก่อนจะทาสีก็ต้องมีเก็บ อ่ามี repair นะครับ มี repair บ้างนะครับ มี repair อยู่นิดหน่อยนะครับ ส่วนหนึ่ง เดี๋ยวผมเรียกรั้วสำเร็จรูปขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับ เวลาการทำงานจริงนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ตั้งเสาแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าแบบเลย ให้ให้เห็นรูปแบบการทำงานก่อนนะครับ เราใส่เหล็กแบบนี้นะครับ ผมนะครับ ผมไม่ใช่เรานะ ผมใส่เหล็กแบบนี้นะครับ ใช้เสาสำเร็จตั้งแบบนี้เลย ใช้เสาสำเร็จหน้าสี่นะครับ แบบนี้ ตั้งเสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็เอาแบบมาเข้าเลยนะครับ สั่งแบบในแบบเนี่ยมันก็จะมีคานในตัวด้วย มีทับหลังในตัวด้วย เทแล้วจบเลยนะครับ เอาแบบมาประกบไม่มีค้ำยันนะครับ ประกบแล้วก็เข้าแบบแล้วก็ ล็อกด้วยน็อตนะครับ อ่า ให้เห็นให้เห็นแล้วนะครับ อย่างนี้ ที่เหลือก็มาดูวิธีการทำงานนะครับ การคำนวณต้นทุนแล้วนะครับ ทีนี้ อ้าว เรามาเข้าใจก่อนนะครับ ทีนี้ ปกตินะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า ปัจจุบันเนี้ยเอาท่านเจ้าของโครงการทุกท่านแล้วกันนะครับ ที่อยู่ในไลน์นี้นะครับ ใครเป็นเจ้าของโครงการแล้วบ้างนะครับ กดเลขหนึ่งมาให้ผมดูนิดนึงนะครับ ก่อนอ่า ให้คุยกันนะครับ ให้อยากได้ยินนะครับ ใครเป็นเจ้าของโครงการหรือใครกำลังจะเป็นนะครับ ใครมัดจำที่ดินแล้ว ใครแบ่งแยกที่ดินแล้วนะครับ ขอเลขหนึ่งเข้ามาเลยนะครับ ขอเลขหนึ่งรัวๆเข้ามานะครับ จะได้ คุยกันนะครับ เป็นภาษาเดียวกันนะครับ คนที่มาทำตรงเนี้ยนะครับ คนที่มานั่งฟังไลฟ์เนี้ยนะ ส่วนใหญ่ก็ต้องมีแผนที่จะเป็นเจ้าของโครงการแล้วนะครับ เพราะมันเป็นวิธีการลดต้นทุนของโครงการ คงไม่ใช่เอาไปรับจ้างทำรั้วคนอื่นเขา หรือเอาไปรับเหมาทำรั้วคนอื่นเขานะครับ เขาไม่ค่อยอ่า ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของโครงการเนี่ยนะครับ รั้วแบบเนี้ยมันจะลดต้นทุนได้มากนะครับ รั้วผมเนี่ยคิดคิดวิธีการอ่าทำรั้วตัวนี้ขึ้นมา เพราะว่า โครงการของผมนะครับ หกเฟสเนี่ยรั้วยาวรวมกันนะครับสามกิโลกว่านะครับสามกิโลกว่าโอเคนะครับคุณอำนาจเป็นเจ้าของโครงการแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาไปลดต้นทุนนะครับเรามาคำนวณก่อน ตอนนี้ใครจ้างทำรั้วอยู่เมตรละเท่าไหร่นะครับ ราคารั้วโดยปกติถ้าเป็นรั้วก่ออิฐฉาบปูนนะครับถ้าจ้างผู้รับเหมานะครับถ้าจ้างค่าแรงเนี่ยถ้าจ้างค่าแรงเขาเนี่ย ถ้าเป็นกรุงเทพนะครับถ้าเป็นกรุงเทพจะอยู่เมตรละพันนะครับอยู่เมตรละพันโดยถ้วนๆเลยนะครับค่าแรงอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดนะครับต่างจังหวัดโซนอีสานจะอยู่เมตรละหกร้อยถึงแปดร้อยนะครับราคาต่อเมตรรั้วสูงไม่เกิน รั้วสูงไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับความสูงไม่เกินนี้ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับเมตรหนึ่งนะครับวัดเป็นเมตรนะครับไม่ได้วัดเป็นตารางเมตร ใครจ้างทำรั้วอยู่เท่าไหร่ครับค่าแรงอย่างเดียวอยู่ที่เมตรละผมเอาราคาทางนี้แล้วกันนะครับราคาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเมตรละแปดร้อยค่าแรงอย่างเดียวนะครับก่ออิฐฉาบปูนไม่รวมทาสี ครับ แล้วต้นทุนวัสดุล่ะ ต้นทุนวัสดุของงานรั้ว นะครับ รวมเหล็กรวมคานนะครับรวมอิฐนะครับรวมปูนฉาบรวมหินรวมทรายนะครับ ทั้งหมดเนี้ยนะครับต้นทุนอยู่ประมาณตารางเมตรละ อ่าเมตรละนะครับเมตรละแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทขึ้นอยู่กับราคาของเหล็กนะครับ อันนี้คือราคาต้นทุน แล้วของบวกแรง ต้นทุนอยู่เท่าไหร่เวลาเราจ้างเขา ของบวกแรงต้นทุนอยู่พัน อ่าหนึ่งพันห้าร้อยถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทราคาต้นทุนนะครับอันนี้คือราคาต้นทุนที่เขาทำกัน แล้วเขามารับจ้างทำเราเท่าไหร่ ก็ไล่ไปตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย จนถึง สองพันห้าร้อย ต่อเมตรนะครับ อ่าเรามาแชร์กันเรามาแชร์ข้อมูลกันนะครับใครเป็นเจ้าของโครงการแล้วจ้างทำรั้วเมตรละเท่าไหร่ครับต้นทุนปัจจุบันนี้นะครับแชร์พิมพ์เข้ามานิดนึงครับราคาต่อเมตรที่ทำค่าของแยกค่าแรงออกมา อันนี้ของผมนะครับนะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะใช้รั้ว รั้วซิ่งนะครับรั้วคอสลอ ผมจ้างทำรั้วเมตรเมตรละแปดร้อยนะครับซื้อของ เสาอิฐคานเหล็กคอนกรีตนะครับรวมแล้วอยู่ประมาณแปดร้อย นะมีใคร มีใคร มีใครจะแชร์ข้อมูลไหมนะ มีใครแชร์ข้อมูลไหมครับอ้าวถ้าไม่มีไปต่อนะครับพวกเราไปต่อเลยนะครับ เอาแล้วรั้วซิ่งล่ะรั้วซิ่งล่ะโค้ชมันมันดีกว่ากันยังไงมันเร็วกว่ากันยังไงนะครับเอาสำหรับผมเองนะ สำหรับตัวโครงการของผมเองนะครับก็คือ ของผมเนี่ยรั้วเนี่ย ผมจ้างผู้รับเหมาค่าแรงผมซื้อของก่อนหน้านี้ต้นทุนรั้วผมค่อนข้างจะ ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับราคาต่อเมตรเนี่ยตกไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเมตรเลยนะครับรั้ว นะครับ พิมพ์เข้ามาก็ได้นะครับ ถ้าใครกลัวลืมนะครับ พิมพ์ว่าราคาต้นทุนรั้วต้นทุนนะ ผมไม่ยังไม่ได้บอกว่าบวกกำไรนะ ผมบอกว่าราคาต้นทุนนะครับ ที่ทำรั้วคอนกรีตเสริมอ่ารั้วก่ออิฐฉาบปูนนะครับ ต้นทุนอยู่ที่เมตรละ พันห้าร้อย นะครับ ส่วนผู้รับเหมาเขาจะมารับงานเราเนี่ยเขาต้องบวกกำไรบ้างนะครับ อาจจะรับที่ พันแปดร้อย อาจจะรับที่ สองพัน หรืออาจจะรับที่ สองพันสองร้อย นะครับ อันนั้นก็แล้วแต่ต้นทุนหรือความยากง่ายของหน้างานนะครับ นะครับอ่าคุณสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เข้ามาแชร์ข้อมูลนะครับ ผมก็เหมือนเดิมนะครับ อยู่หน้างานที่อำเภอละหานทรายนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เฟสสองของละหานทรายแล้วนะครับ อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เป็นออฟฟิศสนามของ บริษัท ดับเบิล ซี ไอ Construction นะครับ ปัจจุบันนี้ผมก็ ประจำอยู่ที่ละหานทรายกับนางรองนะครับ วิ่งดูหน้างานสองโครงการนี้ แล้วก็เอามาใช้ทำงานจริงแล้วนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับ ให้ให้ดูก่อนว่ารั้วของ รั้ว นะครับ รั้วที่ผมทำนะครับ ลักษณะของรั้วจะประมาณนี้นะครับอ่ะให้เห็นก่อนนะครับ อ่านะครับ อันนี้คือรั้วสำเร็จรูปนะครับ ที่เข้าแบบแล้วก็เทนะครับ ราคารั้วก่ออิฐฉาบปูนนะครับ ราคาก่ออิฐฉาบปูนนะครับ พันห้าร้อย นะครับ ผู้รับเหมาอาจจะมารับเราที่ พันแปดร้อย ถึง สองพัน นะครับ ใครจ้างราคานี้บ้างนะครับ ใครจ้างราคานี้บ้าง ใครอยู่ในเรทนี้บ้างก็พิมพ์เข้ามานะครับ ให้รู้ว่าต้นทุนมันเท่าไหร่ ทีนี้แล้วบ้านหลังนึงรั้วมันรั้วมันกี่เมตรนะครับ ปกติแล้วบ้านหลังนึงที่เราทำขายเนี่ยครับ ที่ดินจะกว้างอยู่ประมาณ สิบสี่ ยาวประมาณ ยี่สิบ โดยประมาณนะครับ สิบสี่คูณยี่สิบ ที่ดิน หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตารางวาเนี่ย ยี่สิบสองฝั่งก็สี่สิบนะครับ สิบสี่ สองฝั่งก็สามสิบสี่นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ เมตรต่อบ้านหลังหนึ่งนะครับ แต่ก็เฉลี่ยกันบ้านหลังหนึ่งก็มีรั้วสามด้านนะครับ ก็รั้วประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ห้าสิบ เมตร ถ้าต้นทุนเมตรละ สองพัน งานรั้วเราจะประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ราคาต้นทุนรั้วนะครับ เมื่อ เมื่อเราทำบ้านขายหรือเราสร้างบ้านนะครับ แล้วจำเป็นจะต้องบวกต้นทุนรั้วเข้าไปด้วยนะครับ เราจะต้องบวก ถ้าที่ดินอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ตารางวานะครับ ทำรั้วสามด้านนะครับ ทำรั้วสามด้านก็คือ อ่า อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรั้วร่วมของบ้าน ถัดไปนะครับ บ้านหลังหนึ่งก็เลยจำเป็นต้องมีแค่รั้วแค่สามด้านนะครับ เวลาคิดต้นทุนก็ เอาเป็นเมตรนะครับ ตกเมตรละ สองพัน นะครับ รวมค่าของค่าแรงนะครับ ต้นทุนก็อยู่ประมาณ หลังละแสนนะครับ ค่ารั้ว อ่า อันนี้รั้วสำเร็จรูปจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาทำงานของผมนะครับ จะทำแบบนี้นะครับ อ่า เข้าแบบนะครับ แบบนี้แล้วก็เทนะครับ เทปูนแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเรียกรูปขึ้นมาให้ดูนะครับเวลาทำงานผมก็เข้าแบบแล้วก็เทปูนแบบนี้นะครับ เข้าแบบแล้วก็เทโดยใช้ วาย จี นะครับแล้วก็ อ่าพอเห็นนะครับพอเห็นเนาะพอเห็นรูปแบบการทำงานแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะพาคำนวณ พาคำนวณแล้วว่ามันใช้อิฐเท่าไหร่นะครับผมพาคำนวณนะครับเอารูปนี้เป็นหลักแล้วนะครับ เอานะครับ เอนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวพาคำนวณนะครับทีนี้ เอารูปนี้ขึ้นแล้วนะครับแต่เราจะได้เห็นว่าในหนึ่งเมตรของผมเนี่ยนะครับในหนึ่งเมตรเนี่ย เห็นคอมเมนต์ไหมไม่เห็นคอมเมนต์นะครับ แต่แป๊บหนึ่งนะครับผมขอดูคอมเมนต์นิดหนึ่งนะครับไม่เห็นคอมเมนต์นะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับไม่อ่านนะครับคอมเมนต์ก็ลุยเลยนะครับ ก็คือสังเกตนะครับสีเขียวนะครับก็คือทับหลังนะครับสีเขียวข้างล่างก็คือ สีเขียวข้างล่างก็จะเป็น สีเขียวข้างล่างเป็นเป็นคานนะครับ ในรั้วเนี่ยมันก็จะมีคานกับมีทับหลังนะครับอันนี้ ความหนาความสูงนะครับ อยู่ที่เสานะครับใช้เสาเป็นตัวบังคับถ้าเสาหน้าสี่เนี่ยครับความหนาของคานจะอยู่ที่ยี่สิบเซนติเมตรนะครับเป็นคานเมื่อเทเสร็จแล้วแกะออกมาจะยี่สิบเซนติเมตร ทับหลังเหมือนกันถ้าเป็นเสาหน้าสี่ เสาหน้าสี่มันสิบเซนนะครับ คานก็ออกมาเป็นยี่สิบเซนนะครับพอเทเสร็จแล้วทั้งทับหลังและคานนะครับตรงนี้ถ้าสามเมตรนะ สีเขียวเฉพาะสีเขียวอย่างเดียวนะครับความยาวสามเมตรเนี่ยครับใช้ปูน ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสาม คิวนะครับหนึ่งส่วนสาม คิวนั่นแหละครับใช้ปูนประมาณหนึ่งส่วนสาม คิวนะครับก็คือเอา ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับก็คือสามสิบบวกสิบห้าคูณด้วยสามเมตรคูณด้วยความหนาก็คือยี่สิบเซนนะครับออกมาแล้วได้ ศูนย์จุด สาม นะครับ ศูนย์จุดสาม คิวคิดเป็นเงินอยู่ คิดเป็นเงินอยู่เท่าไหร่ ศูนย์จุดสาม คิว คิดเป็นเงินอยู่ ร้อยกว่าบาทนะครับตรงนี้ คิดเป็นเงินอยู่ร้อยกว่าบาทต่อเมตรนะครับเมื่อหารสามออกมาแล้ว แล้วตรงกลางนะครับที่เป็นตัวผนังรั้วจริงๆก็ สูงหนึ่งเมตรห้าเซนนะครับรั้วผมสูงทั้งหมดเมตรห้าสิบนะครับ รั้วของผมเนี่ยสูงทั้งหมดเมตรห้าสิบก็จะเป็นตัวกลางตรงกลางที่เป็นรั้วทึบจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ เมตรกับห้าเซนนะครับเมตรกับห้าเซนเนี่ยใช้คอนกรีตเท่าไหร่นะครับตรงนี้หนาสิบเซนสูงหนึ่งเมตรห้าเซนยาวสามเมตร คำนวณออกมาแล้วใช้ปูน ศูนย์จุดสาม คิวเช่นกันนะครับรวมแล้วสามเมตรเนี่ย รวมแล้วสามเมตรใช้ปูน ศูนย์จุดหก คิว ชัดๆนะช้าๆนะครับ คอนกรีตเนี่ยเวลาคำนวณคอนกรีตของรั้วจะคำนวณสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นทับหลังกับส่วนที่เป็นคานบวกกันเพราะความหนาเท่ากันส่วนที่เป็นผนังรั้วจริงๆก็ ความหนาสิบเซนนะครับก็แยกส่วนการคำนวณเวลาสั่งคอนกรีต ครับทีนี้ คำนวณออกมาแล้วทั้งผนังทั้งทับหลังทั้งคานเข้าแบบเทพร้อมกันเลยใช้ปูนสามเมตรเนี่ยใช้ปูนไม่ถึงคิวนะครับใช้ปูน ศูนย์จุดหก คิว ศูนย์จุดหก คิว ไปคูณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับคูณ หนึ่งพันแปดร้อย ออกมานะครับได้เท่าไหร่ลองคำนวณดูนะครับ ศูนย์จุดหก คูณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับอันนี้ ลองดูนะครับ ศูนย์จุดหก นะครับ ศูนย์จุดหก คูณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย คือราคาปูนหนึ่งคิวนะครับแต่มันเทได้สามเมตรก็เลยต้องไปหารสามราคาปูนออกมาแล้วอยู่ที่เมตรละสามร้อยหกสิบบาท อันนี้คือต้นทุนของคอนกรีตนะครับ ถ้าราคาต่อสามเมตรมันใช้ ศูนย์จุดหก คิวนะครับ สามเมตรเราเทได้เราสั่งปูน ศูนย์จุดหก คิว เทได้สามเมตร แสดงว่าต้นทุนคอนกรีตต่อ ต่อเมตรของเราเนี่ยครับราคาสามร้อยหกสิบบาท แล้วมีอะไรอีกนะครับมีเหล็กนะครับมีเหล็ก เหล็กในคอนกรีตเหล็กในคอนกรีตนี้มันจะไม่ รูปแบบของการผูกเหล็กนะครับมันจะผูกเป็นตะแกรงไวเมดนะครับจะไม่ได้ผูกเป็นรูปคานจะไม่ได้ผูกเป็นรูปทับหลังนะครับเจาะทะลุเสาเข้าไปเลย นะครับ รูปแบบของการผูกเหล็กจะผูกแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเรียกรูปขึ้นมาให้ดูนะครับ นะครับ ผูกแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับรูปแบบของการผูกเหล็กจะผูกลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า รูป รูปแบบของการผูกเหล็กนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับเห็นอ่า รูปแบบของการผูกเหล็กจะผูกเป็นตะแกรงไวเมดอย่างนี้นะครับห่างกันยี่สิบเซนใช้เหล็กเก้ามิลสีแดงใช้เหล็กเก้ามิลนะครับสีแดงใช้เหล็กเก้ามิล สีเขียว ใช้เหล็กหกมิลนะครับผูกแบบนี้ ห่างกันทุกๆยี่สิบเซนแสดงว่าสามเมตรนะครับห่างกันยี่สิบเซนเมตรหนึ่งก็ใช้ ห้าเส้นนะครับสามเมตรก็ใช้อยู่ประมาณสิบห้าท่อนนะครับ รวมๆแล้วเหล็กตรงนี้นะครับเหล็กช่องหนึ่งเนี่ยใช้เหล็กอยู่ ช่องหนึ่งนะครับใช้ช่องหนึ่งสามเมตรเนี่ยใช้เหล็กสามเส้น ในการผูกตะแกรงไวเมดตัวนี้ เหล็กเส้นละเท่าไหร่ครับเหล็กเส้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แสดงว่าต้นทุนเหล็กนะครับใช้เหล็กสามเส้นผูกได้สามเมตร ใช้เหล็กสามเส้นผูกได้สามเมตรต้นทุนเหล็กจริงๆก็อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไปบวกกับปูนเมื่อกี้สามร้อยหกสิบนะครับมาบวกกับเหล็ก อีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท รวมเป็นเท่าไหร่แล้วครับสามร้อยหกสิบนะครับเดี๋ยวผมบวกไปด้วยนะครับบวกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบก็คือต้นทุนเหล็กนะครับ เหลืออะไรอีกนะครับเหลืออะไรอีก เสานะครับเสาเมตรหนึ่งสามเมตรเนี่ยใช้เสาหนึ่งต้นนะครับเสาหน้าสี่ เสาสำเร็จรูปหน้าสี่ผมสั่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อต้นนะครับสูงสองเมตรห้าสิบนะผมสั่งอยู่ แล้วแต่พื้นที่นะแต่ละที่เขาก็ขายหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบก็มีสองร้อยก็มีนะครับแต่ของผมสั่งจำนวนเยอะนะครับสั่งที่เสาต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แสดงว่าสามอย่างที่มันจะต้องใช้ในรั้วสำเร็จรูปนะครับก็คือคอนกรีต สามร้อยหกสิบบาท นะครับต่อเมตรเหล็กนะครับสามเมตรเนี่ยใช้เหล็กสามท่อนท่อนหนึ่งก็เฉลี่ยออกมาแล้วก็คือเมตรละท่อนนะครับเมตรละเส้นนะเส้นละสิบเมตรนะครับรวมแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับค่าเหล็กนะครับ ค่าเสาอีกผมผมตีให้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้คือต้นทุนนะครับสามร้อยบวกสามร้อยหกสิบ เป็นหกร้อยหกสิบอันนี้คือต้นทุนวัสดุนะครับต้นทุนวัสดุก่อนที่จะ บวกค่าแรงนะครับ ค่าแรงเม็ดเท่าไหร่ ค่าแรงเท่าไหร่ดีนะครับ ค่าแรงถ้าจ้างเหมาให้ลูกน้องนะครับค่าแรง ช่องหนึ่งเนี่ยครับเหมาให้ลูกน้องที่สามร้อยบาทอ่ะช่องหนึ่งสามเมตรเหมาให้เขาที่ห้าร้อยบาทตกเฉลี่ยแล้วเมตรละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับประมาณหนึ่งร้อยหกสิบโดยประมาณนะครับเมตรหนึ่ง นั่นคือต้นทุนนะครับ ช่องหนึ่งสามเมตรฟังชัดๆนะช่องหนึ่งสามเมตรนะครับถ้าเราจะจ้างรายวันทำก็ได้นะครับใช้แรงงานสองคนเข้าแบบเทก็จบนะครับค่าแรงเขาก็จะอยู่ประมาณ สองคนค่าแรงก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อวันนะครับ สองพัน เนี่ยเทได้สามเมตรเนี่ยจบนะครับวันหนึ่ง หรือไม่อย่างนั้นเราอยากได้ปริมาณงานเยอะกว่านั้นเราจ้างเหมานะครับจ้างเหมาก็เหมาให้เป็นช่องช่องละสามเมตรนะครับ สามเมตรเนี่ยคิดราคาให้เขา ห้าร้อยบาท ถ้าคิดเป็นเมตรก็คือเมตรละอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทนั่นคือต้นทุน ต่อเมตรของงานรั้วคอนกรีตสำเร็จรูปนะครับตัวนี้สรุปแล้วต้นทุนอยู่ประมาณ เมื่อกี้หกร้อยหกสิบไปบวกอีกหนึ่งร้อยหกสิบก็อยู่ประมาณ แปดร้อยสิบบาทนะครับอันนี้คือต้นทุนนะยังไม่ได้บวกกำไรถ้าผมไปรับจ้างทำรั้วคนอื่นเขาผมก็ต้องบวกกำไรบวกค่าขนส่งบวกค่าเก็บแบบนะครับ เขาก็จะมารับงานเราที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอันนี้กรณีเป็นรั้วคอนกรีต ชัดไหมนะครับ คือต้นทุนของเขาเนี่ยต้นทุนของเขาเพียวๆเลยนะครับค่าแรงลูกน้องรายวันยังไม่รวมค่าน้ำมันขนแบบขนอะไรไปนะครับไม่รวมค่าน้ำมันเครื่องทาแบบ ไม่รวมค่าน็อตไม่รวมค่าเหล็กสกัดเนี่ยต้นทุนเพียวๆเขาอยู่ประมาณแปดร้อยสิบบาท ครับ แต่ ต้นทุนเพียวแปดร้อยเขาก็เวลาถ้าไปรับงานไปรับจ้างคนอื่นเขาก็ต้องรับที่ หนึ่งพันสองร้อย หรือถึง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วแต่การ ตกลงนะครับโดยประมาณ แสดงว่าต้นทุนเราลดไปเมตรละห้าร้อยบาทถ้าเทียบกับ รั้วก่ออิฐฉาบปูนนะครับเมตรหนึ่งนะครับเมตรหนึ่งของรั้วลดได้ห้าร้อยบาทต่อเมตรนะครับแต่ความเร็วนะครับความเร็วมันต่างกัน รั้วก่ออิฐฉาบปูนใช้เวลาเยอะกว่านะครับถึงและของเราเนี่ยต้นทุนแบบเนี้ยนะครับลดได้เมตรละห้าร้อยบาทแต่ความเร็วมันเร็วกว่าเร็วกว่าประมาณ สามถึงสี่ เท่านะครับ แต่เราก็ต้องมา repair บ้างนะครับ repair ได้ด้วยเหรอนะครับ repair ได้นะครับไม่ใช่ผู้หญิงก็ repair ได้นะครับรั้วก็ repair ได้นะครับ repair ให้มันสวยงามเอาปูนมาตกแต่งคล้ายๆ skim coat แต่ว่าเราเรียกว่า repair เพราะทำเฉพาะจุดที่มันแตกมันบิ่นนะครับอันนี้ ได้เห็นต้นทุนแล้วนะครับ มันเยอะไหมลดได้เมตรหนึ่งห้าร้อยบาทนะครับถ้าถ้าคูณหนึ่งกิโลไปนะพันเมตรนะครับห้าร้อยบาทคูณพันเมตรนะได้เท่าไหร่นะครับห้าร้อยคูณพันนะครับ หนึ่งพัน ก็ใส่ศูนย์ไปอีกสามตัวนะครับก็ลดไปได้ ห้าแสนนะครับหนึ่งโครงการหนึ่งโครงการผมรั้วอยู่ประมาณเกือบกิโลนะครับประมาณนี้ประมาณแปดร้อยเมตรถึงหนึ่งกิโล ต้นทุนรั้วผมก็ลดไปประมาณ ห้าแสน บาทแล้วนะครับต่อโครงการนะครับ แล้วรั้วผมทำอยู่ตอนนี้โครงการขึ้นอยู่หกเฟสนะครับ รั้วรวมกันแล้วก็ยาวไปสามกิโลนะครับก็ลดต้นทุนได้พอสมควรนะครับอันนี้ แล้วแต่จะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับเหล็กผมวางแบบนี้นะครับเหล็กผมวางแบบนี้นะครับเทแล้วเทหน้างานออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับตอนเข้าแบบทำงานจะเป็นแบบนี้นะครับ ยึดด้วยเหล็กสกัดนะครับเหล็กน็อตนะครับใช้สกัดน็อตล็อกนะครับไม่มีค้ำยันนะครับใช้เสาเป็นตัว ค้ำนะครับตัวนี้ วันนี้มาแชร์ข้อมูลให้นะครับในเพจของเรานะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับก็ เอาไปเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วมันดีกับมันดีมันต่างกันยังไงกับรั้ว กดเสาอ่าเป็นรั้วเสาไอแล้วก็เอาแผ่นพื้นสำเร็จนะครับ มันต่างกันตรงที่ความสวยงามนะครับรั้วแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับ ใช้เสาไอกดลงไปนะครับแล้วก็ใช้แผ่นพื้นเสียบนะครับแบบนั้นก็ได้ก็เร็วเหมือนกันนะครับ แต่ความสวยงามกับความแข็งแรงไม่เท่ากันนะครับรั้วแบบนี้รั้วแบบ รั้วแบบ คอนกรีตเสริมเหล็กแบบนี้นะครับแข็งแรงกว่ามากนะครับมากนะครับกันดินได้นะครับ แล้วก็แข็งแรงมากด้วยทุบไม่แตกแล้วกันนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับเพราะเทเป็นเนื้อเดียวกันเลย ก็เลยคิดค้นหาวิธีแล้วสั่งที่ไหนสั่งแบบผลิตเหล็ก ผมว่ามีโรงงานนะครับ มีโรงงานผลิตแบบเยอะนะครับ หาในเน็ตเอานะครับ หาในเน็ตเอา นะครับ ก็ผมว่ามีเยอะนะครับสำหรับคนที่เขารับจ้างผลิตแบบ เขาก็ซื้อเหล็กแผ่นมาผลิตออกมาเป็นแบบเหมือนกันนะครับ ความดีก็คือผมปรับดิน ปรับดินเสร็จจะเทลีนหรือไม่เทลีนก็ได้นะครับ เราก็เข้าแบบแล้วก็เทเลยนะครับ งานมันก็เร็วขึ้น แล้วผมใช้ลูกน้องรายวันของผมทำเองด้วยนะครับ ต้นทุนผมจริงๆแล้วก็อยู่ประมาณเมตรละแปดร้อยแหละนะครับ ผมก็ประหยัดต้นทุนไปได้เยอะมากนะครับ จากปกติที่จ้างเขาทำนะครับ จ้างเหมาจ้างทำเมตรหนึ่งก็พันแปดนะครับ อันนี้คือต้นทุนเพียวๆมันอยู่ที่แปดร้อยผมไม่ได้บวกกำไรตัวเองก็ ถ้ามานั่งคิดลดต้นทุนก็ลดไปเมตรละพันนะครับของผม ต้นทุนปกติผมทำรั้วเมตรละพันแปดเนาะ ก่ออิฐฉาบปูนแล้วก็จ้างผู้รับเหมาค่าแรงทำต้นทุนผมอยู่ประมาณพันพันห้าถึงพันแปดเลยนะ ตอนนี้มาทำเหลือต้นทุนแปดร้อยนะครับ ก็เป็นอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ราคาเราที่เราจะผลิตออกมาได้ถูกกว่านะครับ เราก็ จัดโปรโมชั่นได้นะครับ เหนือกว่าคู่แข่งนะครับ คงไม่มีคู่แข่งแถวนี้คนไหนมามาผลิตสินค้าได้ถูกกว่าเราแล้วนะครับ เพราะว่าต้นทุนการผลิตเราถูกกว่านะครับ เพราะฉะนั้น เราจะจัดโปรโมชั่นยังไงนะครับ เราจะขายถูกยังไง เราจะแถมลูกค้าอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็น ข้อดีนะครับ เราก็จะมีกลยุทธ์ในการทำการตลาดเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราจะคิดโปรโมชั่นออกมานะครับ แต่ถ้าต้นทุนการผลิตเราสูงนะครับ เราจะคิดโปรโมชั่นทางการตลาดอะไร ลดแลกแจกแถมทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า ลดไปก็เข้าเนื้อขาดทุน นะครับ ขายแพงไปคู่แข่งเขาขายถูกกว่าก็สู้เขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ การลดต้นทุนการผลิตนะครับ ก็ ถือเป็นสิ่งที่ นักพัฒนาหรือผู้รับเหมาจะต้องคิดค้นแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับโครงการของตัวเองนะครับ ถ้า ระหว่างเสาสำเร็จกับเสาหล่ออันไหนดีกว่านะครับ แน่นอนเสาหล่อมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่มันช้ากว่านะครับ กว่าจะหล่อได้แต่ละต้นกว่าจะหาลายหาแนวได้นะครับ อ้าวนะครับ ใครทำโครงการอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ใครมีหน้างานอยู่ที่ไหนบ้างก็ทักทายเข้ามานะครับ ทักทายคุณสุกัญญานะครับ ทักทายทุกท่านนะครับ อันนี้ผมเอามันออกไปก่อนนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็สวัสดีทักทายทุกท่านนะครับ วันนี้แชร์ข้อมูลให้สรุปให้สั้นๆง่ายๆนะครับ ต้นทุนรั้วสำเร็จก่อนบวกกำไรอยู่ที่แปดร้อยสิบบาทนะครับ ก่อนบวกกำไรนะครับ ต้นทุนรั้วคอนกรีตรั้วเทนะครับรั้วเทคอนกรีตก่ออิฐฉาบปูนนะครับต้นทุนรั้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก่อนบวกกำไรนะครับก็ต้นทุนต่างกันเท่าตัวนะครับส่วนบวกกำไรเท่าไหร่ก็อยู่ในดุลพินิจของแต่ละคนแล้วกันนะครับ ส่วนผู้รับเหมาเขามารับงานเราเขาจะบวกกำไรเราเท่าไหร่อันนั้นก็อยู่ที่การคุยกันนะครับอยู่ที่การเจรจาทางธุรกิจนะครับแพงไปเราก็ไม่ต้องจ้างครับ ถูกไปเขาก็ไม่รับจ้างเรานะครับมันจะต้องมีจุดสมดุลแน่ๆระหว่างคนจ้างกับคนรับจ้างนะครับจุดสมดุลอยู่ตรงไหนนั่นคือราคาที่เหมาะสมแล้วนะครับก็ให้ทุกท่าน อ่าร่ำรวยร่ำรวยในปีเสือทองนี้นะครับ ร่ำรวยทุกท่านนะครับก็ให้ให้ สร้างออกมาแล้วขาย ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าสร้างไม่ทันนะครับ <laughs> สร้างไม่ทันขายส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับปีนี้จะเป็นปีที่เราสร้างไม่ทันขายนะครับ เนื่องจากโปรโมชั่นของทางรัฐบาลลดแลกแจกแถมจังนะครับลดค่าธรรมเนียมการโอนลดค่าจดจำนองนะครับ เราก็ ทำให้เราเนี่ย เป็นโอกาสทองนะของปีนี้นะครับ จะรีบทำก็รีบทำนะครับช้าเดี๋ยวคนอื่นเขาทำหมดนะครับอย่ามัวจ้องๆนะครับรีบทำเลยอยากทำทำนะครับไม่มีความรู้ก็ศึกษาหาความรู้เอาไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกนะครับ มีอาจารย์เยอะแยะเปิดสอนนะครับมีโค้ชหลายๆคนเปิดสอนอยู่นะครับก็จริตตรงกับใครก็เข้าไปศึกษาไปขอความรู้เขานะครับโชคดีมากๆสมัยก่อนไม่มีสอนหรอกนะครับแบบนี้ตอนนี้นะครับอยากทำมีคนเปิดสอนนะครับโอ้ผมรู้สึกว่าโชคดีมากๆนะครับในยุคนี้สมัยนี้ รวยง่ายนะครับรวยง่ายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านไปรวยซะนะครับ ผมโค้ชโจ๊กนะครับลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ